เพลงคาถามหานิยมครับ ขอบคุณครับ ถ่ายรูปได้ครับค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
คาถามหานิยมมาแล้วแม่
มานี่ประมาณนี้โอเค
เพียงเพียงมา แม่ค่าข้าวต้มมัดนะคะ เพลงนี้นะตามมาได้เลยนะคะใครให้แล้วให้อีกได้นะคะแล้วเราก็จะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ คาถามหานิยมนะ
ห่างกันไปอีกหลายงานนะแม่นะ
ฮะ ไหวไหว ขอบคุณครับคุณแม่ครับค่อยๆเดินนะ
อะไรอะมันมัวเหรอ
น่ารักหน้าตาน่ารัก
200ค่ะ แม่อุดมศิลป์นะคะ ขอบคุณนะคะ
จะเป่าคาถามหารวยดนหัวใจคนสวยให้มาหลง เสน่ห์ ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้า เป้ ทั้งที่อยู่โรงงาน โอ้ จะเสกคาถาลงหน้าทอง
แม่ติ๊บ 300ค่ะขอบคุณนะคะ
ให้มีชื่อคลองอยู่ทั่วทุกมุมบ้านอย่าให้ต้องอกหัก ให้คนรักนานนานเป็นขวัญใจชาวบ้าน ทั่วถิ่นฐานเมืองไทย ภาวนา ท่องคาถาทั้งปี พบคนใจดีแล้วจะมีแฟนใหม่ บุญบุญเกื้อหนุน นำใจ ถ้าปองรักใครแล้วขออย่าให้เบื่อเรา โอ้ มัวเป่าคาถามา ไร แฟนคงมีรักใหม่จิตสดใส แสนเศร้า
แม่หนุ่ยหลงคาถา 300 จ้าขอบคุณนะคะ
มัวหลงเชื่ออาจารย์ คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่า คาถา
ทีมบางกะปิจะขึ้นมาลัยแล้วนะคะ
โอ้ เป่าคาถามหาลัยแฟนผมมีรักใหม่สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์
แม่วรานี 200 ค่ะขอบคุณนะคะ
คิดว่าท่านช่วยเรา
ให้น้ำปลา 100นะคะขอบคุณค่ะ
ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่า คาถา
ใช่100ของหนู200ของเขา เขาเขียนให้ลูกเขาหมดเลยอ่ะ เดี๋ยวก็ยกยอดข้างบนน่ะขึ้นมาหมด
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
คาถามหานิยมนะ
ขอบคุณทุกคนนะคะ